ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
เตรียมกันมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว พูดไปก่อน <laughs> ก็ก็พร้อมค่ะสำหรับวันนี้ คิดว่าแฟนๆ น่าจะได้รับความสุขกลับไปค่ะ
เราวางแผนยังไงบ้างคะสีฟ้า
ก็สีฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาสาว เน้นไปทางความแข็งแรง นี่ออกกำลังกายทุกวันคุณ linglingkwong
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ใช่ไหมนะ
ก็ติดกันสามมาแล้วนะ
เออ
ออกกำลังกายใช่ไหมคะ
นอน
<laughs> ก็ได้ ก็คือก็คือทุกทีมแข็งแรงหมด แต่สีฟ้าแข็งแรงกว่า อืมขอขิงตรงนี้
แล้วของเราใครเป็นตัวเต็งจีน่าคิดว่าแบบใครเป็นตัวเต็งของ
ตัวทำคะแนนตัวทำ
ตัวทำคะแนนเหรอคะ เอาจริงๆอ่าเมื่อวานที่ลองซ้อมกันไป ก็จะมีพี่หลิงละหนึ่งลงทุกเกม <laughs> พี่อแมนด้าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางนู้นก็เป็นพี่มิ้นอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ทีมนู้นก็น่ากลัวเหมือนกัน น้องเดนิส
อ่าใช่
น้องเดนิสค่อนข้างน่ากลัว แต่ทีมเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องเสียง เพราะหนูจะเป็นคนทำให้เสียงมันดังขึ้น
เราเราใช้เสียงดัง
ใช้เสียงนำทางค่ะ กีฬาค่อยว่ากันอีกที
อ่ะหลิงหลิงเขาบอกว่าเราตัวเต็งเป็นไงบ้างคะ
ตัวทำแต้ม
ตัวทำแต้มเลยวันนี้ลงทุกเกม
คือต้องดูคือหลิงอ่ะเหมือนทำงานทุกตำแหน่ง
<laughs> อยู่ทุกตำแหน่ง
อยู่ทุกตำแหน่งให้แบบลอง แต่ว่าส่วนลงแรงหรือเปล่าก็ก็ต้องดูน้องออมก่อน เหมือนเมื่อเมื่อคืนก็เห็นน้องออมบ่นๆแล้วว่าหลิงไม่ยอมออมมือ
อุ๊ย
ว่าเซ็งอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยต้องต้องดูว่าอารมณ์คุณเขาเป็นยังไง
อ่า
คือถ้าน้องออมขอไม่ยอมมือเลย
อย่านะ
มาขอเจเจก่อน
แต่แต่ว่ากีฬาแข่งกันได้ความสัมพันธ์เรายังอยู่นะ
ครับ
แพ้ชนะยังอยู่เหมือนเดิม
คือคำตอบไม่ได้อยู่คนนี้ อยู่คนนั้นคนนั้นคนนู้นใช่ค่ะ
อะค่ะอแมนด้าเราลงกีฬาไหนแล้วเป็นคนหนึ่งตัวตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็ง
ตัวเต็งเหรอคะก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยืน
ขยับได้ไหมคะ
คือเป็นนักกีฬาค่ะใช่ตอนตอนเรียน high school ก็เป็นนักฟุตบอล
ว่าแล้วทำไมเมื่อวาน
แหม
ว่าแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ ทีมสีฟ้าเราพร้อมมาก
เออ
เตะบอลได้
ถูก
เลย
เขามีวางกำลังไว้หมดแล้ว วางกองไว้หมดแล้ว
อ่า
หนึ่งสองสามสี่เราพร้อมมาก
แน่เลยอีกคนนึงค่ะมิ้นค่ะมิ้นเราก็ถูกเป็น
เราก็นักกีฬานี่ใส่นักกีฬา
ได้ไหม
ทีมนี้นักกีฬาเยอะอะ
ทุกคนนักกีฬาหมดเลยค่ะ ก็ก็เอ่อฟิตกันทุกคนค่ะ โดยเฉพาะจีน่าพี่เห็นไปฟิตเนสอยู่นะ
เฮ้ย ก็ถูก แต่นะ เอาเอาเพื่อความแข็งแรง เดี๋ยววิ่งไม่วิ่งแล้วเหนื่อย
เออ
อืม
พี่พีพี่อุ้มค่ะเราลงกีฬาอะไรบ้
ค่ะ
เราเราลองไปหลายอย่างเลยเมื่อวานนี้ แล้วเราก็ค้นพบว่า เอ้ย เราก็มีความสามารถด้านกีฬาอยู่เหมือนกัน
ก็เรียกว่าสนุกสนานค่ะ เน้น joy ๆ แล้วก็เน้นเป็นทีม แล้วก็เน้นวางแผนกันว่าเมื่อวานวางแผนกับน้องพริกขิง ว่าแบบอุ้ยเดี๋ยวถ้าเราจะไปเจอสีชมพูเนี่ย เราลุมใครดีเราจะได้แบบช่วยกันเป็นทีม
วางแผนไว้แล้ว
วางแผนไว้แล้วค่ะ
และที่สำคัญนะคะทีมเราเสียงดัง เพราะฉะนั้นเราจะขู่ด้วยเสียงของเรา
ถูก
เชื่อพี่เชื่อใช่ค่ะ
เสียงเสียงดังมากค่ะ
พี่ขิงน้ำฟ้าว่าไงบ้างคะเรา
เตรียมพร้อมค่ะ หนูซ้อมวอลเล่มาแต่ไม่มีวอลเล่ค่ะ
แล้วพี่ขิงล่ะคะ
ก็เตรียมพร้อมค่ะ หนูอัดวิตามินเต็มที่เลยวันนี้
ค่ะเพชร
ค่ะ ก็เต็มที่ค่ะ เพราะว่าพอประกาศกัปตันปุ๊บก็รู้สึกว่าเราต้อง boost ตัวเองขึ้นละ เพราะว่าเราจะต้องเป็นเอ่อลูกกระจอกให้พี่กัปตัน
ลูกกระจอก
ลูกกระจอก
เป็นลูกกระจอก
ลิซ่ากับลิซ่าเราเราเป็นไงบ้าง
อุ้ยเราก็พร้อมอยู่แล้วเมื่อคืนนอนมาสิบชั่วโมง ไม่ถึง ไม่ถึงแต่ว่าใจเราคือพร้อมสู้มากค่ะ
เอาเอานะ
ยังไงคะวันนี้
จริงๆหนูไว้ใจกัปตันอยู่แล้ว เพราะว่าหนูเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมี energy แต่ว่ากัปตันจะทำให้ลูกทีมทุกคนมี energy ก็รู้สึกว่า
เราสาย support เนาะ
ฝากใจ ฝากใจทุกอย่างไว้ที่กัปตัน
ได้ค่ะยี่หวาค่ะ
เรานักกีฬา
เรา
ฟาดฟันแน่นอน
คือไม่รู้ว่าเรา
พี่หวาตีกอล์ฟไง
อะไรนะตีกอล์ฟมันก็ไม่วิ่งกอล์ฟวิ่งทุกวันก็ไม่วิ่งวิ่ง
มีทักษะ
มีทักษะแต่ว่าไม่มีกีฬาให้เล่น
เราจิ๋วแต่แจ๋วไงพี่หวา
ไม่แต่ประเด็นคือพวกเราประชุมทีมกันตลอด
อ่า
ได้เรื่องไหมได้เรื่องไหม
ไม่ได้เลยเลย ก็คือนี่แหละค่ะจริงๆก็เมื่อวานได้ซ้อมรู้สึกว่า
ค่ะ
ดีนะพวกเรา
ใช่
ทุกคนบัฟ
วันนี้คือแข้งขาสัมพันธ์กับร่างกายนะวันนี้นะ
สัมพันธ์ค่ะสัมพันธ์แน่นอน
พร้อมกันนะ
แต่เสียงไปก่อนแน่นอน
เอออ่ะอ่ะขิงฝั่งสีชมพูหน่อยว่าสีชมพูขิงเราหนักเหมือนกันนะ
อุ้ย
ใช่
ตาย
เขาบอกว่าเราชนะแน่สีชมพูอะ
ใช่
ชนะสีฟ้าแน่
จากที่ซ้อมเมื่อวานอ่ะ
ไม่น่านะ
เราลอยลำเลยค่ะ
มันก็ชัดเจนว่า
เก็บ
อ่า
เก็บอะไรนี้ไว้ออมแรงไว้เขาไม่อยากเปิดเปิดตัวเปิดอะไรเยอะ
อ๋อ แสดงว่าเขามีหลาย layer
เออ
คือซิกแซกไม่ยอมทำจริงตั้งแต่เมื่อวาน
เรามีบ้างไหมล่ะ
จริงๆ จริง ๆ เราก็ไม่ได้ทำจริงนะเมื่อวานเดี๋ยวเรารอมาทำวันนี้ทีเดียว
แสดงว่าเมื่อวานเราก็ออมแรงเหมือนกัน
แต่ขอพูดอย่างนี้นะ เรื่องกีฬาเนี่ยไม่ได้ห่วงเลย ห่วงแค่ว่าสีชมพูจะมาหาสีฟ้าหรือเปล่า
อุ้ย
ใครล่ะใครจะ
คือพวกคุณต้องหักห้ามใจไว้นะคะ สีชมพูเราด้วยนะ
เราแหละ
เราด้วยนะ นั่นแหละค่ะ
อ่า
เต็มที่ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ขอสามคำให้กับสีฟ้าหน่อย
ขอสามคำให้กับสีฟ้า
ฝั่งนู้นขอ energy แล้วก็มีท่าทางขอท่าประจำสีฟ้าไอ้ยสีชมพูสีฟ้า
นั่น
นี่เข้าข้างนะเนี่ย
อ่ะ
ที่เขาพูดเมื่อกี้แหละเออ
ขอท่าประจำ
เออแล้วก็มีท่าประจำท่าเชียร์ท่าแบบรับรางวัลท่าอะไรเนี้ยเออมันต้องมี
เอาคำว่าอะไรเดี๋ยว
จีน่าบอกฝั่งนู้นเขายังงงอยู่
มงลงแน่
โอเค สามคำสำหรับทีมเราถ้าชนะ แล้วก็ท่า มงลงแน่
มงลงแน่
ใช่เลยนะ
ท่านี่
เนี่ย
อ่ะพร้อมนะเดี๋ยวพี่นับนะ
โอเคค่ะ
หนึ่งสองสาม
มงลงแน่ซะเลยพวกแก พี่อุ้มบอก พี่
ถ่ายรูป
พี่อุ้มบอกปล่อย
พี่ได้ตอนมงลงก่อนได้ไหม
โอเคค่ะ
ถ้ามงลง
insert insert ตอนมงลง
หนูขอมงกุฎใส่ให้ด้วยนะคะ ตอนเอาภาพไป